คลิปนี้จะมาแบ่งปันการทำโบจากใบเตยในรูปแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆ นำใบเตยขนาดที่หนึ่งมาเลยค่ะ หันฝั่งสีด้านนวลเข้าหาตัว โค้งปลายทั้งสองฝั่งประกบเข้าหากันนะคะ โค้งซ้อนกันในรูปแบบนี้เว้นระยะอยู่ที่หนึ่งเซนครึ่ง ได้ระยะตามที่ต้องการเพื่อนๆก็นำแม็กมาเย็บค่ะ เย็บมุมล่างกลางซ้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็หันฝั่งที่เย็บแม็กไปฝั่งตรงข้ามให้อยู่กึ่งกลาง เพื่อนๆจะมีวิธีการพับแบบไหนก็ได้แล้วแต่ความชอบค่ะ แต่ว่าตามในคลิปก็จะพับสลับขึ้นและลงทั้งหมดสามครั้ง ขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าในส่วนของใบเตยด่างค่อนข้างที่จะมีความแข็งแล้วก็ทำยากค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนำขนาดที่สองมาค่ะ เราก็พับสลับขึ้นและลงเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ จัดให้อยู่กึ่งกลางวางประกบด้านล่าง เสร็จแล้วนำเส้นคาดค่ะ มา มามัดตรงกึ่งกลางนะคะ โค้งซ้อนแบบนี้แล้วก็พลิกไปฝั่งตรงข้ามก็คือการหันกลับไปด้านหลัง ต่อไปนะคะ เมื่อได้ระยะตามที่ต้องการแล้ว ให้เพื่อนๆนำแม็กมาเย็บได้เลยค่ะ เย็บยั้งสักสองครั้งกันหลุดนะคะ จากนั้นก็ตัดเก็บปลายให้ดูเรียบร้อยสวยงามค่ะ และต่อไปก็จัดรูปทรงให้ได้ระยะตามที่เราต้องการ จากนั้นเพื่อนๆจะมีวิธีการตัดตรงส่วนของชายระบายด้านล่างแบบไหนก็ได้แล้วแต่ความชอบ แต่ตามที่เห็นในคลิปใช้กรรไกรซิกแซกนะคะ ในการตัดเก็บมุมเพื่อเพิ่มความสวยงามค่ะ ค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการทำโบจากใบเตยสวยงามมากๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ